ขอไปตดใกล้ฆาตกรหน่อย <laughs> โอ้ตีเลยเว้ย ขอนั่งตดหน่อย <laughs> เอื้อตายเลย เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ กลับมาพบกับเกม Roblox นะทุกคน และวันนี้ก็มาอยู่กับแผนที่ Foggy นะทุกคน ก็คือเป็นเกมเหมือนกับฆาตกรไล่ฆ่า ก็คือเป็นฆาตกรหน้ากบนะทุกคน ก็ก่อนที่ผมจะไปเล่นกัน ผมขอไปดู พาทุกคนไปดูนี่ นี่ก็คือหน้าตาของฆาตกรนะ ความจริงมันจะมีมาเพิ่มอีกเนี่ย More Killer coming soon เดี๋ยวเสียงอะไรวะ เสียงใครตด <laughs> แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับอุปกรณ์ไอเนี่ย เป็นค้อนเป็นนี่ของ killer นะทุกคน ไปะถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เข้าไปกัน อีกหนึ่งอย่างที่ผมจะบอกทุกคนคือมันนั่งย่อแบบนี้แล้วมันก็ทำแบบนี้ได้ด้วยเว้ยทุกคน <laughs> ก็คือมันตดได้นะทุกคน ขี้หรือตดวะเนี่ย โอ้โห พอแล้วละเพื่อน พอแล้วละ นี่ทุกคนมันก็จะมีให้โหวตเป็นแบบนี้ ผมขอโหวตเป็นด่านนี้แล้วกันนะเนี่ยด่านนี้ ด่านนี้ ด่านนี้ดูแปลกหูแปลกตาดิ มาโหวตตรงนี้เพื่อน ก็คือมันจะซูมนะว่าใครจะได้เป็นฆาตกร ด่านนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยวะ ก็คือหน้าที่ของเราก็คือแบบวิ่งหนีฆาตกรนะทุกคน คือแบบถ้าฆาตกรตีเราทีเดียวคือแบบล้มเลยนะ ต้องให้เพื่อนมาดึง นี่คือหน้าตาของฆาตกรนะ ไม่ทำอะไรเลยแหละ มันจะมีเวลากำหนดนะทุกคน ประมาณ 3 นาที ถ้าแบบหมดเวลาเราก็ชนะนะ ชอบตรงที่มันตดได้อะทุกคน ขอไปตดใกล้ฆาตกรหน่อย <laughs> โอ้ตีเลยเว้ย <laughs> เดี๋ยวเราล้มแบบนี้แล้วเราก็ให้เพื่อนมาดึงนะ มาตอนนี้ให้เลือกแผนที่นะทุกคน ผมขอเลือกเป็นด่านอะไรดี ขอด่านที่มีสีสันบ้างอะด่านนี้ ความจริงมันมีหลายด่านนะทุกคน ตอนนี้คนชื่อฟ้าได้เป็นฆาตกรนะ โอเคปะ เราจะได้วิ่งหนีฆาตกรจริงๆจังๆแล้วทีนี้ ตอนนี้คือหน้าที่ของเราก็คือแบบวิ่งหนีลูกเดียวนะทุกคน วิ่งหนีเอาตัวรอด เดี๋ยวมันจะมีฆาตกรมา อีฆาตกรกบ ยังไงเสียงหัวใจเต้น มันอยู่แถวๆนี้ มันอยู่ไหนวะ ยังไง เพื่อนโดนฟันแล้ว <laughs> มันอยู่ ผมไม่รู้ว่ามันตดแล้วมันช่วยอะไรนะทุกคน ไม่รู้ว่าตดมันช่วยอะไรได้ ไม่รู้มันช่วยเรารอดชีวิตได้หรือเปล่า เพื่อนโดนอีกอะ ตดไม่ได้เอ้ยมันมาหาผมแล้ว เรามีวิ่งนะทุกคน stamina หมด มันไล่ผมปะเนี่ย อยู่ไหนวะ <laughs> อย่าฟันฉัน ล้มเลย ช่วยด้วยเพื่อน เอาล้มเลย เดี๋ยวตดใส่มันจะเป็นไงวะ อุ๊ยล้มอีกแล้วอ่ะ เอือคนนั้นแตกเลยวะ วิ่งดิเอ เราต้องผ่านเราต้องชนะ แต่อันนี้มันไม่ค่อยมีที่จูกเยอะว่ะทุกคน ผมขอวิ่งไปซ่อนฆาตกรก่อน ผมขึ้นตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวต้องรอดูฆาตกรมันจะมาปะ เราน่าจะชนะนะทุกคนเหลือ30กว่าวิ หัวใจเต้นแรงแล้ววะ อยู่ตรงนี้ปลอดภัยหายห่วง ดูมุมได้ว่าฆาตกรจะมาตรงไหน ขอไปจูฆาตกรหน่อย นั่นไงมันอยู่ตรงนั้นมาดิวิ่งมาดิ วิ่งดิเอนี่ชนะนะทุกคน มาตอนนี้ขอเป็นด่านที่สดใสมั่งเฮ้ยรอบนี้ผมได้เป็น killer ว่ะทุกคน <laughs> เอาละมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะหน้าตาของฆาตกร เฮ้ยมันต้องรอว่ะทุกคน สวีทสวีทอะไรเนี่ย ออกตรงนี้ไหมอ๋อมาออกมาแล้วจะไปไหนจ้าเด็กๆมาให้ตีซะดีๆ <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน มาใครจะมาช่วย <laughs> โอ้โห ล้มล้มเอ้ย ตดก็ช่วยอะไรเธอไม่ได้นะจ๊ะเด็กๆคนนี้จะมาช่วย จะมาช่วยเหรอมานี่ จะไปไหน อะไรเนี่ยโดนอะไรเนี่ยสโลจัง ไม่โดน <laughs> ล้มโดนไปแล้วจะไปไหน อีกคนนึงไปไหนละ เหมือนมีเห็นคนแวบๆแถวนี้ อ้าวไม่มีคน ไม่มีคนมาช่วยเหรอจ๊ะ มันไปไหนกันหมดเอ้ย ช่วยกันแล้วเหรอเอ้ยมานี่ <laughs> ตายตาย ล้มอีกแล้วมานี่ จะไปไหนมานี่ ตาย ล้ม ล้มไปเลย ล้มไปเลย เหลืออีกคนนึงยังอยู่ดี ยังเหลืออีกคนนึงไปไหนวะ เอ๊ะ มันแอบเนียนจังนะ ไปแอบซะเนียนเชียวนะ อยู่ไหนเนี่ย เอาละครับทุกคนก็เป็นไงบ้างกับแผนที่นี้ กับแผนที่ที่ชื่อว่า Froggy นะทุกคน ฆาตกรกบ ถ้าทุกคนชอบมีความคิดเห็นยังไง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย